สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 790 นะครับมีพระสวยๆนะครับ23 รายการมานำเสนอนะครับ20 รายการแรกก็องค์ละ200 บาท 21 22 23 เป็นรายการพิเศษรายการองค์ละ300 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลย add ไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับบ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ0939652361เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOOIM2 นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับผมจะลงคลิปทุกวันนะครับรอบเช้าตี 4ไม่เกินตี 5เป็นคลิปเช้านะครับ6 โมงเย็นไม่เกิน1 ทุ่มเป็นคลิปเย็นนะครับวันละ2คลิปส่งของทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับถ้าไลฟ์นะครับจะส่งทุกวันเลยนะครับเพื่อตกหล่นแล้วไม่ได้แจ้งใครนะครับผมจะแจ้งเลยว่าผมส่งของทุกวันนะครับ เริ่มรายการที่1ของ EP ที่790นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ยืดๆพิมพ์แปลกดีนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับสวยงามนะครับเนื้อค่อนข้างจะจัดนะครับนี่ รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามเนื้อค่อนข้างจัดเหมือนเดิมนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนเหมือนกันนะครับ เป็นรายการที่2นะครับ รายการที่3เป็นสมเด็จนะครับสมเด็จพิมพ์สมัยใหม่แบบนี้พิมพ์ทรงคมชัดลึกแบบนี้ก็เป็น ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เป็นหลังรูปเหมือนครึ่งองค์นะครับเนื้อหาพิมพ์ทรง มีผงพุทธคุณล้วนเลยนะครับเป็นรายการที่3รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ หลังยันน้ำเต้านะครับเป็นยันของพระสมเด็จของท่านเจ้าคุณนอนะครับ สวยๆเลยนะครับหลังยันน้ำเต้านะครับ สมเด็จหลังยันน้ำเต้านะครับเขาเรียกว่าอย่างนั้นเนาะนี่ เป็นรายการที่4นะครับ รายการที่5เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับรุ่นฟ้าผ่านะครับด้านหลังเขียนที่ระลึกนะครับแล้วก็ มีตายางประทับนะครับ พิมพ์ทรง พระ กดติดไม่สวยนะครับแต่เนื้อหาดีนะครับเป็นรายการที่5ฟ้าผ่าหลวงพ่อพรหมนะครับ รายการที่6เป็นนางพญาเนื้อดำนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับยุคต้นๆเลยยันแบบนี้ก็ได้เงินเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เป็นรายการที่6 รายการที่ 7 เป็นพระผงสุพรรณนะ กระเทาะมุมบนนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับด้านหลังเป็นเจดีย์แบบนี้ก็เล่นกันเป็นรุ่นจงอางศึกปี 10 นะครับในรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 8 ก็เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ ด้านหน้าแดงด้านหลังดำแบบนี้ไม่ทราบว่าออกที่ไหนปีอะไรหรือว่าเป็นเกจิหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่ 8 รายการที่ 9 เป็นรูปหล่อขนาดเล็กนะครับสูงประมาณนิ้วเศษผมดูเป็น แม่ย่านะครับหรือว่าย่าโมนะครับเนี่ยเป็นกระไหลเงินนะครับโลหะกระไหลเงินนะครับเนี่ย เป็นรูปเหมือนนะครับเป็นรูปเหมือนนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ย่าโมนะครับผมดูเป็นย่าโมนะเป็นรายการที่ 9 รายการที่ 10 เป็นพระชินราชเนื้อดินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นสองสีนะครับเนื้อเหมือนอินโดจีนรูปหล่อเลยนะครับแต่นี่เป็นเนื้อดินเผานะครับเนื้อค่อนข้างดีมากเลยนะครับแต่ไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับเป็นรายการที่ 10 รายการที่ 11 ก็ยังเป็นเนื้อดินอยู่นะครับ เป็นพระ คงนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับเป็นรายการที่ 11 นะครับ รายการที่ 12 เป็นพระปิดตานะครับเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับแล้วก็มีรูเจาะแบบนี้สายเมืองชนแน่นอนนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรคุ้นๆนะครับเป็นหลังยันน้ำเต้าแบบนี้นะครับเป็นรายการที่ 12 นะครับปิดตานะครับ เนื้อดีมีน้ำหนักนะครับรายการที่ 13 เป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายไข่ผ่าซีกแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้นั่งบัวนะครับสวยๆเลยนะครับ เป็นพระกุนะครับแต่ผมไม่ทราบกุไหนนะครับเป็นรายการที่ 13 นะครับ รายการที่ 14 เป็นพระปิดตานะครับเป็นปิดตาออกเนื้อชินนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ปิดตาท้ายย่านนะครับ สภาพผ่านการใช้มาเหมือนกันนะครับแต่เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเนื้อออกจัดๆนิดนึงนะครับนี่ จะออกชิ้นเขียวนิดๆนะครับเป็นรายการที่ 14 นะครับ รายการที่ 15 เป็นพระรูปหล่อนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นรูปหล่อที่ไหนหลวงพ่ออะไรนะครับนี่ ตะไบก้นเนื้อเหลืองอมเขียวจัดจ้านเลยนะครับเป็นรายการที่ 15 นะครับ รายการที่16เป็นรูปถ่ายเก่านะครับขนาดห้อยคอนะครับนั่งพัดมีพัดยศแบบนี้แต่หน้าตาผมไม่รู้จักนะครับ รูปถ่ายนะครับขนาดห้อยคอนะครับ แต่หน้าไม่คุ้นเลยนะครับผมไม่รู้จักนะครับผมจะไม่ค่อยรู้จักหน้าหลวงพ่อนะครับเป็นสองหน้านะครับแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับนี่รายการที่16รายการที่17ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นเหรียญกลมทองแดงรมดำนะครับเลี่ยมวินเทจนะครับปี15นะครับที่ระลึกนะครับ5รอบนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับนี่ ด้านหลังเป็นยันคมชัดลึกแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมเก่านะครับเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18ก็เป็นเหรียญมีอายุนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับพระพุทธผ่านการใช้นะครับรูปทรงแบบนี้นะครับเขียนว่าวัดปฐม สามัคคีพัฒนารามนะครับปี12นะครับ ผมไม่ทราบว่าออกจังหวัดไหนนะครับเป็นรายการที่18นะครับเป็นพระพุทธอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่19เป็นพระพิมพ์ทรงคล้ายพระเชตุพนนะครับแต่เนื้อละเอียดองค์จะเขื่องมานิดมีติดตาลำไรลำไรนะครับ แต่เนื้อหาคล้ายพระกำแพงเพชรมากเลยนะครับเพราะเนื้อละเอียดแล้วจัดมากเลยนะครับเป็นรายการที่19รายการที่20เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับพลาสติกสีแดงแบบนี้นะครับเป็นเนื้อ อาปาก้าชุบนิกเกิลนะครับเป็นรายการที่20ครบ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับ21 22 23เป็นรายการพิเศษรายการองค์ละ300บาทนะครับเริ่มรายการที่21นะครับ เป็นพระไพลีพินาศนะครับเหลืองอมเขียวสวยๆเลยนะครับในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้มาไม่มีหูนะครับพลาสติกไม่มีหูนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกสีแดงแบบนี้เลยนะครับนี่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับไพลีพินาศนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับรายการที่21รายการที่22ก็300บาทนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแดงนะครับขนาดห้อยคอนะครับขอบเป็นมีเนียมนะครับเป็นบัวฟันปลาแบบนี้เลยนะครับ300บาทเหมือนกันนะครับพร้อมค่าจัดส่งนะครับ รูปผมชัดลึกเป็นรูปสีนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับเพชรบุรีนะครับรายการที่22รายการที่23ก็300บาทนะครับเป็นชินราชนะครับอินโดจีนนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงเหลืองอมเขียวตะไบก้นนะครับขึ้นพายเงินนะครับ มีคราบขี้เบ้านะครับ ไม่ค่อยสวยมากนะครับแต่เนื้อหาขึงขังมากนะครับเป็นรายการที่23นะครับครบนะครับ23รายการ1ถึง20องค์ละ200บาท21 22 23เป็นรายการพิเศษเป็นรายการองค์ละ300บาทนะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ เช้าเย็นนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ถ้าผมไลฟ์นะครับ ขอบคุณมากครับ